ใต้แป้น Story เอ็น บี เอ ในยุค เก้าสิบ นะครับ เป็นยุคที่ผู้เล่นวงในเนี่ยมีบทบาทมากใน เอ็น บี เอ เซนเตอร์ยังมีเซนเตอร์ยอดฝีมือมากมาย รวมถึงตำแหน่ง power forward ตำแหน่ง power forward ในยุค เก้าสิบ มีผู้เล่นโดดเด่นเยอะมาก วันนี้จะมาจัด สิบ อันดับผู้เล่นยอดเยี่ยมในตำแหน่ง power forward ในยุค เก้าสิบ กันนะครับ จะมีใครบ้างไปลองรับฟังกันดูนะครับ อันดับที่ สิบ นะครับ นั่นคือแดนนี่แมนนิงแดนนี่แมนนิงเป็น Sixth Man of the Year หนึ่ง สมัย ติด All Star ทั้งหมด สอง สมัยนะครับ ในยุค เก้าสิบ เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีฝีมือดีมากๆในระดับมหาวิทยาลัย พอเข้ามาสู่ เอ็น บี เอ เนี่ยเขามีรูปร่างสูงยาวที่ฟ้าประทานมาให้นะครับแมนนิงเป็นคนที่มี skill การเลี้ยงบอลได้ดี ในปี peak ๆของเขาเนี่ยเขาทำ ยี่สิบสามจุดเจ็ด คะแนนโดยเฉลี่ย เจ็ด rebound หนึ่งจุดสาม steal หนึ่งจุดสี่ บล็อก ด้วยฟอร์มอันโดดเด่นในปีนั้นนะครับทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นระดับ All Star และก็พอเขาย้ายไปอยู่ฟีนิกซ์ซันไปเป็นบทบาทตัวสำรอง เขามีผลงานอยู่ที่ สิบสามจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ย ห้าจุดหก rebound หนึ่งจุดหนึ่ง steal แล้วก็ หนึ่ง บล็อก ปีนั้นเขาก็คว้ารางวัลผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมนะครับ อันดับที่ เก้า นะครับ นั่นคือเดริกโคแมน เดริกโคแมนเป็น Rookie of the Year ติด All Star หนึ่ง สมัย ติด All เอ็น บี เอ สอง ครั้งนะครับ ในยุค เก้าสิบ เนี่ยนี่คือ draft อันดับหนึ่งที่เน็ตเลือกมา ในมหาวิทยาลัยเขามีรูปร่างอันโดดเด่น เขาสูง หกฟุต สิบ หนัก สองร้อยสามสิบ ปอนด์ เขาเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ พอมาอยู่ใน เอ็น บี เอ เขามีทักษะที่มากมาย รวมถึงการเล่นวงนอก skill การชู้ตระยะกลางระยะไกล สามารถเปิดพื้นที่วงในได้ ตัวเขาเองเนี่ยพอเล่น เอ็น บี เอ ปีแรกเนี่ยเขาคว้ารางวัล Rookie of the Year ได้ทันที เขาทำ สิบแปดจุดสี่ คะแนนโดยเฉลี่ย สิบจุดสาม rebound field goal สี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็ปี peak ๆของเขาเนี่ยเขาสามารถติด All เอ็น บี เอ ทีมแรก เขามีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ด คะแนนโดยเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดสอง rebound และยิงสูงถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตลอดยุค เก้าสิบ เนี่ยเขาเป็นผู้เล่นที่สม่ำเสมอมากๆหนึ่งคนนะครับ อันดับที่ แปด นะครับ นั่นคือคิดเวบเบอร์ คิดเวบเบอร์คว้ารางวัล Rookie of the Year ติด All Star สอง สมัย แล้วก็ติด All เอ็น บี เอ สอง สมัยนะครับ คิดเวบเบอร์เขาเริ่มต้นอาชีพที่ Golden State Warriors ช่วงที่อยู่ Golden State Warriors เนี่ยเขาเล่นได้โดดเด่นมากๆ เขาเป็น power forward ที่รูปร่างใหญ่แต่สามารถเคลื่อนตัวได้ดี วิ่งขึ้นลงวิ่ง fast break ได้ดี เป็นคนที่มีพลังกระโดดที่โอเวอร์มากๆ และก็มีทักษะการชูตระยะกลางระยะไกล สามารถเปิดพื้นที่ได้ และสเต็ปวงในก็มี เรียกว่าเป็น power forward ที่มีอาวุธครบมือมากๆ ปีแรกกับ Golden State Warriors เนี่ยเขาทำ สิบเจ็ดจุดห้า คะแนนโดยเฉลี่ย เก้าจุดหนึ่ง rebound และก็คว้ารางวัล Rookie of the Year หลังจากนั้นเนี่ยเขาไป Washington Bullet ที่ Washington Bullet เนี่ยเขามีฟอร์มสม่ำเสมอมากๆ เก้า ปีเขาทำ ยี่สิบ คะแนนโดยเฉลี่ย แล้วก็ เก้าจุดห้า rebound และก็ปีสุดท้ายของยุค เก้าสิบ เนี่ยเขาย้ายไปสู่ Sacramento King พอย้ายไปอยู่ Sacramento King เนี่ยเขาทำ ยี่สิบ คะแนนโดยเฉลี่ยและ สิบสาม rebound เป็นผู้นำทางด้านการ rebound ใน เอ็น บี เอ ก่อนที่ในยุค สองพัน คิดเวบเบอร์จะเป็นสุดยอด power forward นะครับ อันดับที่ เจ็ด นะครับ นั่นคือ kevinGarnett kevinGarnett ในวันที่เข้ามาอยู่ เอ็น บี เอ เนี่ยเขาเป็นผู้เล่นระดับมัธยม แต่ทักษะโดยรอบเนี่ยน่ากลัวมากๆ เขาเป็นคนที่มีเกมรุกที่ครบเครื่อง post play ก็ดี ยิงนอกก็ได้ ยิงระยะกลางก็แม่นระยะไกลก็ดี และก็เป็นผู้เล่นที่มีเกมรับที่น่าเหลือเชื่อ เกมรับของเขาเขาสามารถป้องกันผู้เล่นตัวใหญ่ได้ รวมถึงสามารถสลับตัวประกบไปจับ small forward ก็ได้ shooting guard ก็ได้ เรียกว่าเป็นผู้เล่นที่สามารถสลับตัวประกบไปจับใครก็ได้ เขามีทักษะเกมรับที่ดีมากๆ ในปีแรกเนี่ยเขาอาจจะยังเป็นเด็กอยู่ ยังเก็บเกี่ยวประสบการณ์อยู่ ส่วนปีที่กลายไปเป็นผู้เล่นระดับออลสตาร์เนี่ยเขาทำ สิบเจ็ด คะแนนโดยเฉลี่ย แปด rebound แล้วก็ สองจุดหนึ่ง บล็อก หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็กลายเป็นผู้เล่นระดับท็อปใน เอ็น บี เอ ปี peak ๆในยุค เก้าสิบ เนี่ยเขาทำ ยี่สิบสองจุดเก้า คะแนนโดยเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดแปด rebound ห้า assist หนึ่งจุดแปด บล็อก หนึ่งจุดแปด steal ติด All Defensive Team ทีมแรก ติด All เอ็น บี เอ ทีมแรก และก็กลายเป็นผู้เล่นที่โด่งดังในยุค สองพัน นะครับ อันดับที่ หก นะครับ นั่นคือแลร์รี่จอห์นสัน แลร์รี่จอห์นสันคว้ารางวัล Rookie of the Year ติด All Star สอง สมัย ติด All เอ็น บี เอ หนึ่ง สมัย แลร์รี่จอห์นสันเนี่ย ใครทันดูยุค เก้าสิบ เนี่ย เขาอาจจะไม่ใช่ power forward ที่แบบครบเครื่องหรือว่าเก่งกาจอะไรขนาดนั้น แต่นี่คือหนึ่งในนักบาสไฮไลท์ของยุค เก้าสิบ เขาเป็นคนที่พร้อมจะ dunk อัดหน้าทุกคน เขาพร้อมจะแหวกเข้าไปในวงในแล้วก็ไล่ปะทะกับทุกคน ถ้าเขาไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน คุณจะเห็นไฮไลท์การ dunk อัดหน้ามันๆของแลร์รี่จอห์นสัน ปีแรกที่แลร์รี่จอห์นสันเล่นใน เอ็น บี เอ นะครับ ในปี rookie เนี่ยเขามี สิบเก้าจุดสอง คะแนนโดยเฉลี่ย สิบเอ็ด rebound และก็ปี peak ๆเนี่ยที่ติด All เอ็น บี เอ ติด All Star เนี่ยเขามี ยี่สิบสองจุดหนึ่ง คะแนนโดยเฉลี่ย สิบจุดห้า rebound สี่จุดสาม assist เป็นผู้เล่นที่ฟอร์มดีมากๆ ก่อนที่อาการบาดเจ็บเนี่ยจะรบกวนเขาแล้วทำให้เขาไม่สามารถ peak ได้เหมือนเดิมนะครับ อันดับที่ ห้า นะครับ นั่นคือ timDuncan timDuncan แม้จะถูก draft มาในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แต่หลังจากที่เขา draft เข้า เอ็น บี เอ เนี่ยเขามีผลกระทบทันที สเปอร์ก่อนที่เขาจะมาเนี่ยชนะแค่ ยี่สิบ นัด พอได้ดันแคนมาเนี่ยชนะเป็น ห้าสิบหก นัด ดันแคนเป็นส่วนสำคัญของทีม เขาเป็น power forward ที่ดูน่าเบื่อ ไม่ได้มีลีลาอันฉูดฉาด แต่เป็น power forward ที่ชัวร์มากๆ การยิงชิงแป้นระยะกลาง การ post play วงใน ยากจะหยุดเขาอยู่ รวมถึงเกมรับ เขาเป็นคนที่เล่นเกมรับได้โดดเด่นมากๆ ในปี rookie เขามีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง คะแนนโดยเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดเก้า rebound สองจุดห้า บล็อก คว้ารางวัล Rookie of the Year และก็ติดทีมป้องกันยอดเยี่ยมทีม สอง นะครับ ในปี peak ๆของเขาเนี่ยเขาพาสเปอร์เข้ารอบชิงชนะเลิศได้ และก็คว้าแชมป์ในปีนั้น ตัวเขาเองคว้ารางวัล Final เอ็ม วี พี เขามีผลงานในรอบชิงอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด จุดสี่ คะแนนโดยเฉลี่ย สิบสี่ rebound สองจุดสอง บล็อก นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่แม้จะมีเวลาในยุค เก้าสิบ น้อยนิด แต่เป็นสุดยอด power forward ที่ต้องติด top five นะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือชอนเคมนะครับ ชอนเคมคือหนึ่งในผู้เล่นที่มีไฮไลท์เยอะมากในยุค เก้าสิบ เขาเป็นคนที่เล่นคู่กับแกรี่เพตัน จะมีไฮไลท์การ dunk เวอร์เวอร์เยอะมาก เป็นขวัญใจของคนยุค เก้าสิบ นะครับ ชอนเคมนอกจากพลังกระโดดแล้วก็ลีลาการ dunk ที่ดุดันแล้วเนี่ย เขายังเป็นคนที่ทำสกอร์ได้ชัวร์มาก เขาเป็นคนที่ยิงระยะกลางได้ดี ยิงระยะไกลได้ดี และก็คาดหวังได้กับการชูตของเขา เขาติดออลสตาร์ทั้งหมด หก สมัยติด และก็ในปี peak ๆของเขาเนี่ย เขาพาซีแอตเทิลซูเปอร์โซนิกเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ ในรอบชิงผลงานเขาอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม คะแนนโดยเฉลี่ย สิบ rebound แล้วก็ สอง บล็อก แต่มันติดอย่างเดียว มันติดตรงที่เขาไปเจอไมเคิลจอร์แดน เขาเลยไม่สามารถคว้าแหวนได้นะครับ คนต่อมานะครับนั่นคือ dennisRodman dennisRodman ถ้าพูดถึงเรื่องเกมรุกเนี่ย เขาไม่ใช่ผู้เล่นเกมรุกที่โดดเด่น และไม่ควรอยู่ใน top three ด้วยซ้ำ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเกมรับและการ rebound ของเขาเนี่ย เขาเป็นอัจฉริยะที่สุดในยุค เก้าสิบ นี่คือหนึ่งใน power forward ที่แปลกประหลาด เขาเป็นคนที่ป้องกันได้ดี เขาสามารถไล่ป้องกันวงในได้ทุกคน เขาจับใครก็อยู่ เขามีเซนส์เกมรับที่ดี รวมถึงการ rebound ของเขา การเปลี่ยนเกมแต่ละครั้ง การ rebound ทั้งเกมรับเกมรุก และก็การไปแย่งบอลมาเหมือนหมาบ้า นี่คือจุดเด่นของ dennisRodman dennisRodman ในยุค เก้าสิบ เนี่ย พอย้ายมาอยู่กับชิคาโกบูลเขาเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญให้ไมเคิลจอร์แดนและก็พิพเพนเขาพาชิคาโกบูลในยุคนั้นเนี่ยคว้าแชมป์สามสมัยติด ตัวเขาเองเนี่ยติด All Defensive Team หก สมัย และก็เป็นผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยมในยุค เก้าสิบ นะครับ อันดับที่สองนะครับนั่นคือเซอร์ชาว ชาวบาร์กรีนะครับ ชาวบาร์กรีในยุค เก้าสิบ เนี่ยถือว่าเป็น power forward อัจฉริยะเลยก็ว่าได้ แม้เขาจะมีรูปร่างสูงเพียงแค่หกฟุตหก แต่สามารถสู้วงในกับผู้เล่นคนอื่นได้ เขาเป็นคนที่ rebound บอลได้ดี เขามีพลังกระโดดที่น่าเหลือเชื่อมากๆ เกมการเล่นเกมรุกของเขา การสร้างสรรค์เกมเขาก็ทำได้ดี รวมถึงเขาเป็น power forward ที่ยิง สาม คะแนนที่ไว้ใจได้ เขาเป็นคนที่เล่นเกมวงในก็ได้ แม้ว่ารูปร่างจะเล็กเพียงแค่หกฟุตหกเท่านั้นนะครับ ชาบาร์กลีย์ในยุคนั้นเนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อปของ เอ็น บี เอ เลยก็ว่าได้ เขาคว้ารางวัล เอ็ม วี พี ในปี หนึ่งเก้าเก้าสองถึงหนึ่งเก้าเก้าสาม เขามีผลงานอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดหก คะแนนโดยเฉลี่ย สิบสองจุดสอง rebound ห้าจุดหนึ่ง แอสซิสต์ หนึ่งจุดหก steal และก็ หนึ่ง บล็อก พาฟินิกซ์ซันชนะ หกสิบสอง แพ้ ยี่สิบ นะครับ รวมถึงเขาเคยพาฟินิกซ์ซันทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศ และผลงานส่วนตัวในเพย์ออฟปีนั้นเนี่ยเขามี ยี่สิบหกจุดหก คะแนน สิบสามจุดหก rebound ถ้าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์นี่คือ power forward อัจฉริยะนะครับ คนสุดท้ายนะครับ power forward ที่เก่งที่สุดในยุค เก้าสิบ เนี่ยนั่นคือ KarlMalone KarlMalone ถ้าพูดถึงยูทาห์แจ๊สเนี่ยก็จะต้องนึกถึงจอห์นสต็อกตันกับ KarlMalone จอห์นสต็อกตันเป็นหัวใจของทีมคอยบัญชาทีม ส่วน KarlMalone เนี่ยเป็นเครื่องจักรสังหารของทีม เป็นเสาหลักของทีมเลยก็ว่าได้ การทำคะแนนของ KarlMalone เนี่ยเรียกว่าครบเครื่องต้มยำ เขาสามารถ post play ก็ได้ สามารถยิงระยะกลางก็ดี และก็แม้จะเป็นผู้เล่นที่ตัวใหญ่รูปร่างสูงใหญ่ แต่เขามีความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ เขาเป็นคนที่เล่นเกม fast break ได้ดี เปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้ดี หนึ่งต่อหนึ่งในยุค เก้าสิบ หาคนหยุดเขาได้ยากมากๆ ในปี peak ๆของ KarlMalone เนี่ยเขาสามารถเป็น เอ็ม วี พี และก็พาทีมเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ ผลงานส่วนตัวเขามี ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ คะแนนโดยเฉลี่ย เก้าจุดเก้า rebound สี่จุดห้า assist หนึ่งจุดสี่ steal และก็แต่ว่าในรอบชิงเนี่ยมันน่าเสียดายที่มาแพ้ไมเคิลจอร์แดน ส่วนปีท้ายๆในยุค เก้าสิบ เนี่ยปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนี่ยเขาก็พาทีมเข้าชิงได้อีกครั้ง ผลงานเฉลี่ยของเขาเนี่ยมี ยี่สิบสามจุดแปด คะแนนโดยเฉลี่ย และก็ เก้าจุดสี่ rebound แต่น่าเสียดายที่เขาไม่มีแหวนเพราะติดอยู่ที่ไมเคิลจอร์แดนเท่านั้นเองนะครับ แต่นี่คือ power forward ที่เก่งที่สุดในยุค เก้าสิบ ในยุค เก้าสิบ เขาทำคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสาม คะแนนโดยเฉลี่ย นี่คือ power forward ที่ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำ คอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับ สำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ